สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาวอิสานมักม่วนนะคะมื้อนี้สาวอิสาน อยู่ห้องพี่น้องค่ะ อยู่ห้องพักแล้วขึ้นมาเฮ็ดงานแล้วค่ะจ้ะ หลังจากเฮ็ดงานบุญของอ่าแม่ค่ะ ของคุณแม่ของสาวอิสานเองเนาะเฮ็ดบุญแจกข้าวเนาะสาวบ้านสาวอิสานเอิ้นแนวนี้ หรือว่าทำบุญร้อยวันเนาะค่ะพี่น้องเนาะจ้ะงานเสร็จเรียบร้อยแล้วกะ สาวอิสานก็ขึ้นมาเฮ็ดงานตามปกติค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวอิสานกะจะพามากินข้าวพี่น้อง ได้หลายอย่างเลยค่ะ ขั่วแมงซอนพี่น้องจ้ะขั่วแมงซอนอันนี้สาวอิสานกะ เอาขึ้นมาแต่บ้านกุนละค่ะซื้อเพิ่นเพิ่นมาขายซื้อ อันน่ะแมงจีซอนไต่เนาะจ้ะเพิ่นเอามาขายให้ก็เลย ได้กินนำเพิ่นนะตำบักหุ่งพี่น้องไอ้ตำบักหุ่งก็ซื้อค่ะบ่ได้บ่ได้เฮ็ดกินเองมื้อนี้จ้ะตำบักหุ่งซื้อแล้วก็ หน่อไม้ต้มค่ะหน่อไม้ต้มกะซื้อเพิ่นมาเพิ่นต้มต้มใส่ถุงเนาะพี่น้องต้มใส่ถุงแล้วก็เฮาก็เอามาต้มใหม่นะคะ ต้มแล้วเฮาก็มาปรุงรสชาติของเฮาเองเป็นหน่อไม้ต้ม แบบแซ่บพี่น้อง <laughs> จ้ะแล้วก็ มีข้าวปุ้นนำพี่น้องกินกับตำบักหุ่งเนาะ ผักกะหล่ำค่ะ มีได้ไข่เค็มมาสองหน่วยเอาไว้แก้เผ็ดพี่น้องจ้ะมาได้อผู้ใดว่าได้กินข้าว มากินนำสาวอิสาน แซ่บๆนำกันก่อนก่อนอื่นก็กินนี่ก่อนมันแซ่บพี่น้อง อ่อนๆเลยค่ะ ต้มน้ำใหม่อีกกับอันตำบักหุ่งเข้ากันคักเผ็ดใส่นำกัน หน่อไม้ก็ซื้อมาสองถุงพี่น้องก็มาต้มใหม่ เพิ่งเลิกงานจ้ะ เผ็ดพี่น้อง โอ้ย เผ็ดพี่น้อง จ้ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะเนาะ ฝากไว้อีกคลิปหนึ่ง คลิปกินตำบักหุ่งพี่น้องบ่เบิดมันเผ็ด ปากโปเลยขี้หมูเฮียนำ <laughs> เนาะ ฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะเนาะจ้ะฝากไว้ชมอีกคลิปนะคะจ้ะแล้วก็ฝากพี่ฝากน้องกด ซับสไครบ์กดกระดิ่งติ้งติ้งให้สาวอีสานนำแน่ค่ะ เพื่อสาวอีสานสิได้มีแรงกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งต่อๆไปเนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้กะสาวอีสานขอโตเมียนพระเขากันพี่น้องเพชรแห้งจ้ะ พูดเสียงเอื้อมก็มา ขอโทษหลายๆเด้อ <laughs> เพชรแห้งหลายเอื้อมก็ออกมานํพี่น้องจ้ะ พ้อกันคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ